ข้างค้างทำงานไม่ข้างค้างทำงานไม่ข้างค้างทำงานไม่ข้างค้าง
เราไม่ได้ยินนะ
ทำงานไม่มีโทษ มงคลชีวิตข้อที่สิบแปด
มงคลชีวิตข้อที่สิบแปด
ทำงานไม่มีโทษ
ทำงานไม่มีโทษ
ถึงแล้วครับพี่น้องครับถึงแล้ว
มีสามสิบแปดข้อกำลังได้สิบห้าข้อนะครับ
ครับเปลี่ยนตัวนิดนึงครับ นักร้องเปลี่ยนนักร้องเปลี่ยนนักร้องนะเสียงไม่ดีเดี๋ยวปลดอีก
ข้อที่สิบหกประพฤติธรรม
สีฟ้าพร้อมไหม
สีฟ้าพร้อมไหม
มงคลชีวิตข้อที่สิบห้า
มงคลชีวิตข้อที่สิบห้า
บำเพ็ญทาน
บำเพ็ญทานบำเพ็ญทานบำเพ็ญทาน
งดเว้นจากบาป
งดเว้นจากบาป
ยี่สิบสองมีความเคารพ
เผลอไม่ได้เผลอไม่ได้อยู่เหนือใช่ไหมครับเผลอเป็นแซงไม่อยู่เหนือครับอยู่เหนือเหนือสงขลาเหนือสงขลาใช่ไหมครับ ปล่อยก้นเหนือ
มงคลชีสีฟ้าพร้อมไหม
พร้อมไหม
สีฟ้าพร้อมไหม
พร้อม
มงคลชีวิตข้อที่สิบหก
มงคลชีวิตข้อที่สิบหก
ประพฤติธรรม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 
ล้อฟรีนี่ผมขอเลย
สีฟ้าพร้อมไหม มงคลชีวิตข้อที่สิบเจ็ด
มงคลชีวิตข้อที่สิบเจ็ด
สงเคราะห์ญาติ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 
เจ๊งเพราะญาติ <laughs> ทางชันมากนะครับ แต่
สีฟ้าพร้อมไหม มงคลชีวิตข้อที่สิบแปด
มงคลชีวิตข้อที่สิบแปด
ทำงานไม่มีโทษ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 
เอาเล่นเล่นนิดนึงเล่นนิดนึง
มีความสันโดษ
ยังปีนขึ้นไปเรื่อยๆน่าจะได้ครึ่งทางละ
ข้อที่ยี่สิบเอ็ด ไม่ประมาทในธรรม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 
จารย์หนูจำไม่ได้แล้วข้อหาอะไร
<laughs> ลองไปดูใหม่
สีฟ้าพร้อมไหม มงคลชีวิตข้อที่ยี่สิบสอง
มงคลชีวิตข้อที่ยี่สิบสอง
มีความเคารพ
มีความเคารพ
มีความเคารพมีความเคารพ สีฟ้าพร้อมไหม มงคลชีวิตข้อที่ยี่สิบสาม
มงคลชีวิตข้อยี่สิบสาม
มีความถ่อมตน
มีความถ่อมตน
มีความถ่อมตนมีความถ่อมตน
มงคลชีวิตข้อที่
เดินได้เลยหรือเปล่าวะคนนั้น
มีความอด
เขาไม่หันหลังไปดูข้างหลัง ก็ใส่อย่างเดียว
ใส่อย่างเดียวเลย
สีฟ้าพร้อมไหม มงคลชีวิตข้อที่ยี่สิบสี่
มงคลชีวิตข้อที่ยี่สิบสี่
มีความสันโดษ
มีความสันโดษ
มีความสันโดษมีความสันโดษ
เขียวพร้อม เขียวพร้อม มงคลชีวิตข้อที่ยี่สิบแปด
สีฟ้าพร้อมไหม มงคลชีวิตข้อที่ยี่สิบห้า
มงคลชีวิตข้อที่ยี่สิบห้า
มีความกตัญญู
มีความกตัญญู
มีความกตัญญูมีความกตัญญู สีฟ้าพร้อมไหม
พร้อม
มงคลชีวิตข้อที่ยี่สิบเจ็ด
มงคลชีวิตข้อที่ยี่สิบเจ็ด
มีความอดทน
มีความอดทน
มีความอดทนมีความอดทน
ดูเส้นทางที่ขึ้นไปก็เป็นแต่ก้อนหิน
สีฟ้าพร้อมไหม มงคลชีวิตข้อที่สามสิบเอ็ด
ตั้งฉลาดก้าว
มงคลชีวิตข้อที่สามสิบเอ็ด บำเพ็ญตบะ บำเพ็ญตบะ บำเพ็ญตบะบำเพ็ญตบะ
ระวังตอ เดี๋ยวตอมันทิ่มตุ๊ด ใต้ใต้ต้นตาล
อันนี้คู่บันทึกก็มีอาการหอบแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยใครหอย
นะไม่ต้องอยากได้ตามเขาที่ของแบรนด์เนมที่นั่นที่นี่ชิบหายเลย
มีอาการงนเงนแล้ว
ไม่มีอนุญาตนะชิบหายเลย ซื้อที่ฟาร์มช้างเจ๊งเลยเป็นหนี้เป็นสินเขาลูกไม่มีตังค์ไปเรียน พ่อเป็นประหลัด หลานผมเนี่ยพ่อเป็นประหลัด แม่เป็นครู แม่ไม่มีตังค์ให้ลูกไปโรงเรียนเพราะแม่ซื้อชิบหายหมดเลย เพราะว่าตามกิเลส
ประพฤติพรหมจรรย์ประพฤติพรหมจรรย์
แปลด้วยแปลด้วย
ไปข้างหน้าสามเก้านะ
อ๋อสี่สี่สามตัวตรงนั้น
ตอนปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่
นี่ไง
ท่านพลตรีจำลองเนี่ย พาครูและคณะ ขึ้นมาดูหาสถานที่ที่คนเขาบริจาคเพื่อจะสร้าง
เออเข้ามาใกล้ๆแล้วฟัง
โรงเรียน อยู่ข้างล่างมองไม่เห็น ครูก็มีโอกาสเดินขึ้นมาถึงยอดเขา ในระหว่างที่เดินมาดูเขาเนี่ย เนื่องจากว่าครูเนี่ยจบ ไบโอเคมชีวเคมีนะคะ ครูก็สังเกตว่า เอ๊ะ มันแปลกนะหนูหนูอย่านั่งนะลูก น้องสพทน้องน้องดูนะ ครูพยายามรักษาตัวนี้ไว้ คืออย่างนี้หนูดูนะคะ เอ่อสังเกตหิน เมื่อเราเดินขึ้นมาหินตรงที่ครูยืนอยู่ตรงนี้เนี่ย เห็นไหมว่าในก้อนหินเนี่ย มันมีเหมือนเป็นซากหอยอยู่
โทษนะ
ใช่ไหมสังเกตไหม มันเหมือนฟอสซิลตอนที่เราเรียนหนังสือมา แล้วมันแปลกไหมว่า เอ๊ะมันภูเขาหมดเลยอะ แล้วตอนที่เราเป็นเด็กเรียนหนังสือเขาก็บอกว่าฟอสซิลคืออะไร ฟอสซิลคือซากพืชซากสัตว์ที่อยู่ในทะเล ตายแล้วทับถมเป็นเวลาล้านล้านปี ใช่หรือเปล่า แล้วมันก็จะกลายเป็นหิน ครูก็เอ๊ะเราเรียนมาแบบนี้ไอ้ที่เห็นเนี่ยมันคืออะไรจะเห็นว่ามันเหมือนหอยฝาเดียวหอยสองฝา <coughs> นะคะ อันนี้เดี๋ยวค่อยๆสังเกตดูได้ ครูก็เลยเออมันแปลว่าอะไร นะคะก็เลยใช้กระบวนการว่าไปให้นักธรณีวิทยาเพราะเราไม่ได้จบธรณีเราไม่รู้ ก็เลยให้นักธรณีวิทยาเนี่ยขึ้นมาสำรวจ เขาสำรวจแล้วเขาก็บอกว่า ไม่ใช่แต่ที่นี่รอบบริเวณที่ท่านมานี้นะคะ คือบริเวณที่เมื่อประมาณสองร้อยห้าสิบล้านปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นมหาสมุทร เสร็จแล้วเนี่ยค่ะมันเกิดพลิกเหมือนเกิดสึนามิเหมือนเกิดอะไรอย่างเงี้ยโลกอะนะลูกนะมันก็พลิกพอพลิกเนี่ยจากทะเลเนี่ยมันก็กลายเป็นภูเขานึกออกไหมไอ้ทะเลซากอะไรต่างๆเนี่ยในที่สุดเนี่ย พอเวลาสองร้อยห้าสิบล้านปีต่อมาเนี่ยมันก็เกิดซากทับถมอย่างที่เราเดินและเราเห็นเนี่ย ไม่มีทางที่จะมีใครคนใดคนหนึ่งยกหินมาวางเอาไว้ถูกไหมนะคะแล้วเราสังเกตขึ้นไปข้างล่างเนี่ยจะไม่ค่อยเห็น เพราะฉะนั้นที่ครูพาพวกคุณมาดูตรงนี้นี่ที่ครูบอกว่าครูจะพามาดูทรัพย์แผ่นดิน ที่มีมูลค่ามหาศาล เป็นของแผ่นดินที่พวกเราต้องช่วยดูแลรักษา ถ้าเราไม่รักประเทศชาติของเราเราปล่อยเราไม่ดูแลปล่อยให้คนอื่นมาเป็นเจ้าของเขาทำธุรกิจทำทัวร์แคะไปขายใช่หรือเปล่าลูกหลานเหลนโหลนเราจะไม่มีอะไรเหลือในแผ่นดินนี้ ที่พามาดูก็คือให้ดูทรัพย์แผ่นดินแล้วคนเราถ้าในหลักพุทธศาสนาขอโทษพี่น้องมุสลิมนะแต่ในหลักพุทธศาสนาบอกว่าคนเราไม่ได้เกิดครั้งเดียวชีวิตที่เราเกิดมาแล้วเรามาเจอกันอีกชาติก่อนอาจจะเป็นปูกุ้งหอยปูปลาอุตส่าห์มาจากปัตตานีอุตส่าห์มาจากเชียงรายอุตส่าห์มาจากอีสานแล้วก็มาเจอกันตรงนี้ว่ายไปว่ายมาดองแดงดองแดงก็เลยมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งโอเคไหมแต่ตอนนี้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์พร้อมที่จะทำประโยชน์ให้กับสังคมและประเทศชาติโอเคไหม นะคะครูก็จะฝากสิ่งนี้เอาไว้ถามว่าทำไมไม่ทำให้เรียบร้อยกันหรือว่า เรามีคนไม่กี่คนค่ะเราเผลอแป๊บเดียวยกออกไปหมดแล้วทำไง นะก็เลยฝากนะว่าไม่ต้องแค่แกะเกาเอาไปคนละก้อนสองก้อนนะโอเคไต่ขึ้นไปต่อค่ะ
สีเขียวพร้อมไม่พร้อม
ไปเลย อ่าลุย
สีเขียวพร้อมไม่พร้อม
ค่ะเชิญค่ะ อ้าวมงคลชีวิตข้อสามสิบสี่
มงคลชีวิตข้อที่สามสิบสี่ มงคลชีวิตข้อที่สามสิบสี่ ทำพระนิพพานให้แจ้ง ทำพระนิพพานให้แจ้ง มงคลชีวิตข้อที่สามสิบสี่ มงคลชีวิตข้อที่สามสิบสี่ ทำพระนิพพานให้แจ้ง ทำพระนิพพานให้แจ้ง
อ่าค่อยๆไต่ขึ้นมา ข้อสามสี่แล้ว
นี่นะครับอาจารย์ สามห้านี่ครับ
อ๋อสามห้าแล้วโอ้ดีมาก
ฝั่งนี้ครับอาจารย์
ก้อนหินข้างบนนะ ไต่ขึ้นมา
สีเขียวพร้อม สีเขียวพร้อม มงคลชีวิตข้อที่สามสิบห้าม
งคลชีวิตข้อที่สามสิบห้า
จิตไม่หวั่นไหวในโลกธรรม
จิตไม่หวั่นไหวในโลก
โลกธรรม อีกครั้งหนึ่ง
มงคลชีวิตข้อที่สามสิบห้าม งคลชีวิตข้อที่สามสิบห้า จิตไม่หวั่นไหวในโลกธรรม
จิตไม่หวั่นไหวในโลกธรรม
ค่อยๆไต่ขึ้นมาไต่ขึ้นมาใครใครไม่ไหวเดินทางนี้ใกล้ดี เดินลัดขึ้นมาได้อ่ะโอเค ค่อยๆขึ้นนะ ค่อยๆไต่ขึ้นมา
มงคลชีวิตข้อที่สามสิบสาม
สีเขียวพร้อม
พร้อม
สีเขียวพร้อม
พร้อม มงคลชีวิตข้อที่สามสิบหก
มงคลชีวิตข้อที่สามสิบหก
จิตไม่โศก
จิตไม่โศก
มงคลชีวิตข้อที่สามสิบหก
มงคลชีวิตข้อที่สามสิบหก
จิตไม่โศก
จิตไม่โศก
จิตไม่โศกนะคะ
ไม่หวั่นไหวในโลกธรรม จิตไม่หวั่นไหวในโลกธรรม
พร้อม สีเขียวพร้อม สีเขียวพร้อม
พร้อม
สีเขียวทำได้
พร้อม
ทำได้
ทำได้
ขึ้นได้
ขึ้นได้
สบายมาก
สีฟ้าพร้อมไหม มงคลชีวิตข้อที่สามสิบหก
มงคลชีวิตสามสิบแปด
จิตไม่โศก จิตไม่โศกจิตไม่โศก
จิตไม่โศก
จากตุลี
ขึ้นไปบนยอดเลย เห็นไหมยัง เราทำเวลาได้ หกนาฬิกายี่สิบนาที ปรบมือปรบมือ ตอนแรกผมคิดว่า สุดท้ายจะได้
ไม่ต้องเชือกนะฮะ
จริงปะ
จริงเลยเก็บยาก
ตีห้าครึ่งออกมา บริหารเวลาดีมาก
มงคลสามสิบแปดประการครบ
ไม่ต้องลงทางลัดเลยจ้ะ ขึ้นทางไหนก็ลงทางนั้น
จิตเกษม
อาใครอยากถ่ายรูปเดิน
มงคลสามสิบแปดประการครบ
เห็นไหมรอบๆสวยไหม
จากข้างล่างขึ้นมาข้างบน
หายใจเข้าลึกหายใจออกยาว
อันนี้ที่เราอบรมอยู่ตรงนั้น
สีฟ้าพร้อมไหม มงคลชีวิตข้อที่สามสิบแปด
มงคลชีวิตข้อที่สามสิบแปด
กิจเกษม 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 กิจเกษม
เทพมาไง ขอแสดงความยินดีกับเขียวหนึ่งเขียวสองนะครับ โดยเฉพาะอาจารย์ที่แข็งแรงมาก ตบมือให้อาจารย์หน่อย
นี่แกบวช
อาจารย์นราธิปนะครับ
ของที่เนี่ย
เมื่อกี้ใครบอกอายุสามสิบสอง
ใคร สามสิบสองเมื่อ
โอ้เหนื่อยเหนื่อย
สามสิบสี่ปีที่แล้ว อ่า ที่เหลือไม่ไหว
ไปกับคุณยายสถาพร
เออมา
ฟูจิฟ้าออกไปข้างๆตัวความสูงใครเคยไปฟูจิฟ้านะลักษณะภูเขานี้ถ้าผม สังเกตว่ามันมันยื่น
นี่คือวิวบนยอดเขา เขาบอกไหมนะว่าเขานี่ชื่ออะไรเนาะไม่ได้บอก
หน้าสองหลังสาม หน้าสามหันไปหลัง
ผมยังเด็กอยู่
เขาที่เราเห็นนี่เรียกว่าเขาฟาชี
นักเรียนตั้งขึ้น
อ๋อนักเรียนตั้ง อยู่บนยอดสุดพอดี
มันรูปร่างมันคล้ายฝาชีเขาก็เลยสมัยที่พานักเรียนมาค่ะเขาก็เลยรวมกันแล้วเอ๊ะชื่อภูเขาอะไรก็เลยบอกอ้าวฝาชีก็เลย
อยู่ตรงนี้พอดีแล้วอยู่ใจกลางล้อมด้วยภูเขา
ไม่ ไม่สูงมากไม่ไกลมาก
สูง เอ่อเมื่อกี้เห็นสี่ร้อยเมตรแล้ว ขึ้นมากว่านั้น
ไม่เกินหกร้อยเมตร
ไม่เกินหกร้อยเมตร
คุยได้คุยได้
ใช้เวลาเดินทางเนี่ยตีห้าครึ่งหนึ่งชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมงพอดี
ถ้าท่านเดินคนเดียวก็ครึ่งชั่วโมง
ดีมากเลยเอาสอดแทรกมงคลธรรมสามสิบแปดโอ้สุดยอดเลย คราวที่แล้วมาถึงไม่มี
ใช่
อ่า
คือ
แล้วมีคนปรับปรับวรยุทธ์ขึ้นมาเรื่อย
คือเราเอ่ออันนี้ต้องขอบคุณ ต้องขอบคุณอาจารย์สมภพ
ๆอ๋อ
อาจารย์สมภพเนี่ยพยายาม อาจารย์อาจารย์สมภพพยายามที่จะขายความคิดสมัยก่อน
อืม
เวลา เรามาเราเอาหมดเพราะเรารู้ว่าเอาหัวใจของพระพุทธศาสนาเรา
อืม ใช่โห
แต่แต่
ผ่อนผ่อนความเหนื่อยล้าได้ดีมาก
แต่แต่ลุงจะไม่เข้าใจเลยแต่แต่รู้หมดพระพุทธศาสนาโอเค
ครับสุดยอดเลย
โอเค อ้าวมาถึงแล้วโอ้สีชมพู
สบาย
สีชมพูมาครบสวัสดีมีใครป่วยไหมอาจารย์บีโอ้โหแข็งแรงมาก
เฉลิมพระเกียรติยิ่งกว่านี้อีก
ตำรวจดูแลความปลอดภัยก็ไม่มีหมอก็ไม่ได้ทำงานโอ้โหดีมากเลยรุ่นนี้สิบสองนี่สุดยอด อ่า ใครมาแล้วไม่มีใครป่วยเลยอ่า
มีตำรวจคุมไม่ว่าสำคัญมีเมียมาคุมนี่แหละ
อ่า
โอ้
อ่าเจอหนักหน่อย
โอ้ท่าน ท่านก็พูดตรงเกินไปอ่ะ อ่าสวยตรงวิวนู้นสวยนะ
อ่ะ
คนนี้กินพื้นที่เยอะ
ค่ะ อ่าเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตรวมกลุ่มค่ะ เชิญด้านนี้เลยค่ะ
อ้าวเหลืองหนึ่งเหลืองสองมารวมกลุ่มด้านนี้เร็ว
หนึ่งสองเขียวหนึ่งสองฟ้าหนึ่งสองด้านนี้เลยค่ะ อ่า